สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ติดตามนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวในส่วนตัวตะกร้านะเรียบร้อยสิบใบนะ ตัวนี้นะครับเป็นอ่าโฉม อ่าทั้งตัวเก่านะ part เก่านะ part เก่าก็เป็น part ตั้งแต่ อ่าสองพันสิบเก้านะครับจนถึงสองพันยี่สิบสี่นะครับตัวนี้นะเป็น part เดิมนะครับ นะครับ เค พี เค ดับเบิลยู แปดหนึ่งสามหนึ่งสาม แซด เอ ครับตัวนี้เป็น part เดิมนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็น part ล่าสุดนะครับ ปีสองพันยี่สิบหกนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น ที เอช เค สอง เจ เค เอส แปดหนึ่งสามหนึ่งสาม จี เอ นะครับก็จะเป็นอ่าเวอร์ชันสองพันยี่สิบหกนะครับ ก็จะเป็นตรงรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเทียบนะครับให้เพื่อนได้ดูนะครับ ก็จะสังเกตนะใบใบเวอร์ชันเดิมนะค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ตัวเดิมเล็กนะขนาด อ่ะดูขนาดนะของตะกร้า ตัวนี้จะเล็กนะครับเวอร์ชันล่าสุด อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเทียบ มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับอ่าเวลาใส่เวอร์ชันเดิมนะมันใส่ได้นะครับแต่มันบัง บังอ่า ตัวไฟเลี้ยวไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู มองจากตรงนี้นะมันก็ ค่อนข้างอ่าจะบังไฟเลี้ยวนะครับ แต่ก็สามารถใส่ร่วมกันได้ครับ ทีนี้มาดูตัวเวอร์ชัน ล่าสุดนะครับ ก็จะมีป้ายเตือนนะครับด้านในครับของเดิมไม่มีนะครับทีนี้มันจะมีป้าย นะป้ายเตือนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่เข้าไปแล้วมันก็ เขาจะมองเห็นนะครับเพราะว่าเป็นใบค่อนข้างเล็ก โอเคนะครับถ้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ตะกร้าทั้งสองเวอร์ชันนะครับก็สามารถ สอบถามมาได้นะครับผม โอเคประมาณนี้ครับ